พี่คิด
พัฒนาการยังไงบ้างเป็นเด็กที่มีไม่รู้สิผมว่าเขาเป็นเด็กที่วิเศษมาก
หัวใจต่างๆอืม
อาจจะเป็นเพราะเป็นลูกเรามั้งแต่ว่าเหมือนเขามีแต่ energy ที่ดีเขามีแต่ความรักแล้วแบบว่ามันมีเขา คือเขารู้จัก คำว่ารักเขารู้จักความอบอุ่นของความรักตั้งแต่ยังแบบ ยังเด็กอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงแบบเหมือนตัวเขาเองเขาแสดงออกด้วยการที่เขาเป็นแบบผู้เสียสละเขาเป็นผู้ให้เขามีหลากหลายอารมณ์ หลากหลายอารมณ์ในเรื่องของ based on ในเรื่องของ emotion หรือว่าความ sensitive ของเขาอะไรเงี้ยซึ่งผม ก็ทึ่งในตัวลูกอะไรเงี้ยหลายคนก็จะชมเขาในเรื่องของพัฒนาการในเรื่องของการวาดรูปหรืออะไรเงี้ยก็คือก็ต้องขอบคุณอาจารย์ <laughs> ก็คืออาจารย์มีอาจารย์ดีก็คือครับก็ช่วยพาเขาไปได้เร็ว
จริงเรื่องการวาดรูปคือหลายคนตกใจนะพี่คิดว่าแบบ
ครับก็คือเขาใช่ก็คือเด็กเด็กอย่างที่บอกว่าเด็กคือเข้ามาแบบผ้าขาวเขายังไม่ได้มีไอเดียอะไรแล้วคือในเรื่องของสีที่มันมีความฉูดฉาดสีที่มันแบบให้สีที่ชัดเจนมี
ครั้งแรกแล้วได้รูปแบบนี้มา
stroke ของพู่กันที่มันมีเส้นที่หนักอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เขาเห็นภาพอะไรได้มากขึ้น เมื่อถ้าเกิดครูแบบว่าสอนผสมสีสอนผสม สอน brush สอนการวาดพู่กันอะไรอย่างเงี้ยการเขาเรียกอะไร เฉดแรงเงาหรืออะไรต่างๆใช้สีที่มีหลาย ๆ เฉด อะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนเขาไปได้ไว
อืมพี่คิดแบบเคยถามน้องไหมว่าแบบทำไมถึงแบบวาดมาได้แบบนี้ขึ้นมาหรือว่า
ตรงเนี้ย ก็ทึ่งในเขาเหมือนกันคือบางทีแล้วอาจารย์วาดให้หรือเปล่า
อะไรยังไง
แต่ว่าแน่นอนมีอาจารย์คือเขาต้องมีการไกด์อยู่แล้ว ที่เหลือคือโพเขาก็จะเข้าใจแล้วก็ทำตาม แล้วเขาก็มีการพัฒนาขึ้นทุกครั้ง ซึ่งก็สิ่งที่เราได้รับข้อมูลจากอาจารย์ก็คือเขามีสมาธิมากขึ้น คือสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเราคือเราอยากให้เขามีสมาธิ มากขึ้นมากกว่า ใช่ เพราะว่าด้วยความที่เด็กเดี๋ยวนี้คือ บางครั้งอาจจะห้ามไม่ได้กับการที่แบบว่าไปอยู่ในโลกโซเชียลบ้างอะไรบ้าง ไปเล่น iPad เล่นโทรศัพท์บ้างดูทีวีอะไรบ้าง มันก็เป็นบางครั้งที่มันก็คงมีหลุดๆก็ต้องยอมเขาบ้าง แต่ว่าอยากให้เขาแบบเออได้มีอะไรที่ได้อยู่กับตัวเองเยอะๆ ซึ่งสำหรับโพนี่การวาดรูปมันเป็นผมว่ามันเป็นการที่ได้อยู่ตัวเองที่ productive ไม่ใช่ อยู่แล้วก็
ไทย
ถ่ายโทรศัพท์ไปแล้วแบบมันจะเป็นเด็กที่ไม่มีความอดทนอ่ะมันใช่ใช่
มีจำกัดเวลาให้เขาไหมครับว่าให้เล่นเท่าไหร่ได้
น้อยมากครับน้อยมากแล้วบางทีเขาเป็นคนไม่ติดด้วยบางทีเขาดูดูแป๊บนึงเขาไม่เอาเขาก็วางแล้วแล้วก็จะไปกระโดดไปวาดรูปต่อ ก็ถือว่ามันอยู่ในวัยที่บอกได้แล้วว่าเขา
อืม
ติดหรือเขาไม่ติดอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวนี้เวลาเขาดูเขาก็จะดูอะไรที่มันเป็น productive มากขึ้นเมื่อก่อนเขาจะดูแบบคลิปแบบดูไม่ทันเท่าไหร่เปิดมา3ไม่ถึง15วิ30วิไถละไม่ทันใจฉันสักทีไม่ทันใจสักทีแล้วก็ อะไรเขาเรียกว่าอะไร มันแล้วก็ไออารมณ์มันก็มาบ่งบอกมันสะท้อนถึงอารมณ์หรือว่าความเอาแต่ใจของตอนที่เขายังปรับตัวไม่ได้เลยตอนที่เขาแบบยัง balance ไม่ถูกนะกับเรื่องของอารมณ์ที่เขากำลังรับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วมันก็ทำให้เราเห็น ก็อย่างที่วิชาการหรือว่าวิทยาศาสตร์เขาบอกอะไรเงี้ยมันก็มีส่วนที่เราเห็นได้ชัด เราก็รู้แล้วเราก็ต้องจัดสรรเวลาไม่ใช่ว่าไม่ให้ แต่ว่าก็ต้องมีเวลาให้เขาแล้วก็บางทีบางอย่างไปดูคลิปอย่างเงี้ยเราก็บอกโพเขาพูดไม่น่ารักเลยนะ มีแต่คำไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้เขาก็จะเปลี่ยนเขาก็ไม่ดูแต่นี้พอเปิดไปเจอคลิปอะไรที่กับมีพูดแบบสบถหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนของเขาเองเขาจะรู้ แต่ถ้าพ่อแม่ไม่อยู่เขาอาจจะมีแอบดูบ้างแหละมั้งเด็กมันก็ <laughs> ใช่ป่ะแต่ว่าใน in general แล้วในทั่วไปในตอนเนี้ย ในภาพรวมผมว่าโอเค
ในความเป็นพ่อของเราเราเป็นห่วงอะไรของลูกชายคนนี้คะ
โอเค ยังนะฮะยังก็เป็นห่วงก็เป็นห่วง โดยทั่วไปเป็นห่วงไม่อยากให้เขาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างงี้มากกว่า ส่วนเรื่องเล่นหกล้มเป็นแผลอะไรเงี้ยมันก็ต้องปล่อยอ่ะมันก็ต้องให้เขารู้จักแบบว่าให้เขาได้สนุกได้เขาได้รู้จักดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนัก ส่วนใหญ่ถ้าห่วงก็จะห่วง เรื่องสภาวะของโลกมากกว่าที่มันเอฟเฟกตอนนี้คือ อยากให้หยุดเผากันจังเลย PM 2.5 คือไม่ไหวแล้ว <laughs> แบบว่าตอนนี้คือหนักมากจริงๆ แล้วแบบ อยากให้แก้ไขตรงนี้จัง เพราะว่ามันมีผลเนาะต่อขนาดตัวเราเรายังแทบไม่ไหวแล้วเด็กตัวเล็กๆอ่ะคือเดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีชีวิตนอกห้องเรียนแล้วอ่ะคือวันเวลาเบรกแทนที่เขาจะได้ออกมาเล่นวิ่งเล่นในสนามกันก็ไม่ได้ เพราะว่าไอ้ฝุ่นบ้านี่มันก็แบบ เต็มไปหมดทุกที่อะไรเงี้ยผมเสียดายเสียดายสงสารเด็กๆมากกว่า คือเด็กรุ่นนี้คือโควิดมาไม่พอมาเจอตรงนี้อีกคือใช้ชีวิตไม่ต่างเลยคือ มัน ไม่ได้คือประเทศมันต้องดีกว่านี้ได้ ใช่
พยายามป้องกันให้ลูกยังไงบ้างครับเวลา
คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนก็ใส่แมสนะแต่ว่าคราวนี้ก็ต้องมานั่งชั่งอีก คือ จะให้เขาเป็นเด็กขี้ป่วยไม่มีภูมิเลย มันก็เป็นไปไม่ได้เราก็ต้องคือ มันก็ต้องดูเป็นจังหวะ ดูเป็นสถานที่ดูเป็นความเหมาะสมเอาอะไรอย่างเงี้ยคือจะให้เป็นเด็กอยู่ภายใต้หน้ากากตลอดเวลาเจออะไรนิดหน่อยก็ป่วยมันก็ไม่ดี แต่จะให้เขารับไอ้สิ่งเหล่านี้ไปตลอดซะจนวันหนึ่งเขาต้องกลายเป็นเด็กที่ไม่ได้ใช้ชีวิต แบบเพราะว่าด้วยความเจ็บป่วยมันก็ไม่ถูกต้องใช่แต่เราไม่ได้มีอำนาจที่จะไปทำอะไรกับมันได้ ซึ่งก็อยากให้ผู้มีอำนาจช่วยแก้ไขตรงนี้นิดนึงใช่ครับ
แต่ที่คือได้คือน้องโปคือยังชอบวาดรูปอยู่เป็นอันดับหนึ่งแล้ว
อันดับหนึ่งคือวาดรูปครับสองก็ ชอบสัตว์เหมือนเดิมหนึ่งชอบสัตว์รักสัตว์กับรักการวาดรูปนี่มาคู่ๆกันอยู่แล้ว อย่างอื่นก็ยังไม่มีอะไรโดดเด่นนอกจาก
ด้านกีฬา
อะไรนะฮะ
ด้านกีฬา
กีฬายังครับเพิ่ง5 ขวบครับผมก็ว่ายน้ำนะฮะชัดเจนก็คือว่ายน้ำตอนนี้ก็คือเรียนเพื่อแข่ง
ค่ะ
ใช่ก็คืออันนี้เป็นสิ่งที่เขาใส่ใจชอบไปทางบอลทางบาสยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าว่ายน้ำนี่ชัด เพราะว่าก็สัปดาห์หนึ่งก็เขา happy กับการว่ายน้ำก็ให้เขาเรียนเต็มๆมีทั้งแบบเรียนปกติกับเรียนเพื่อแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
งานแสดงแล้วคะเป็นดารา
อย่างรูป
อย่าสิเธออย่า
เพราะว่าเขาเป็นแบบเจ้าพ่อ TikTok เลยนะคะ
ก็ ก็ชอบเขาก็ชอบแหละเขาก็ชอบแต่ว่าคือเขาชอบด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่มีความสดใสเนาะเขามีความแบบ เขาเรียกว่ามีเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกด้วยความบริสุทธิ์ของเขาอะไรเงี้ยแต่พ่อก็ยังไม่อยากคิดถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยยัง อยากให้เขาได้ใช้ชีวิตไม่ใช่ว่าอยากให้เรียนก่อนหรืออะไรแต่แบบอยากให้เขาได้ใช้ชีวิตในวัยที่เขาไอ้นั่นที่เขาสมควรที่จะได้ใช้ก่อนดีกว่าเพราะ ว่ามันยังมีเวลาเยอะถ้าเกิดจะเข้ามาทำตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ดูจากแนวโน้มแล้วก็คงไม่ยากอะไรเพราะว่าเต็มที่ก็ให้ไปอยู่คณะตลก ฮะคงไม่ได้มาเป็นพระเอกเป็นอะไรเงี้ย ดูจากทรงแล้วคงน่าจะไปเป็นพวก stand-up comedy หรือเป็นอะไรเงี้ยเป็นเด็กแบบว่ามีอารมณ์ขันเยอะครับ
แต่น้องโพหน้าหวานอยู่นะคะหน้าแบบ
ครับครับ
ได้แบบ
ใช่ค่ะก็เป็นเด็กครับหน้าน้อยหนึ่งครับผมครับผมครับ
อย่างรูปพระพิฆเนศนะคะพี่คริสหลายคนตกใจมากว่าน้องอายุแค่นี้ทำไมถึงแบบวาดแบบนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องหลายคนผมเองก็ตกใจแล้วผมเองก็ไปดูที่โรงเรียนเลยว่า โพวาดหรือครูวาดนึกว่าผมว่าไงแต่เราก็เห็นแล้วว่าก็เหมือนเดิมครูเขาไกด์เขาบอกว่าต้องทำอย่างนี้ว่าตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องอย่างนี้อะไรเงี้ยคือครูเขาจะมีวิธีคือต้องบอกเลยว่าครูใจเย็นมากกับเด็กไม่ใช่เฉพาะกับโพกับเด็กทุกคนที่อยู่ในวัยแบบ สาย4 ขวบที่เริ่มไปเรียนวาดรูปกันแล้วกับคุณครู ที่เข้าใจความคิดของเด็กเข้าใจกล้ามเนื้อว่าเขาใช้กล้ามเนื้อของมือของข้อมือของเขา ที่สมานที่มันซิงก์กับสมองกับความเขาเรียกความครีเอทีฟของเขาอะแล้วมันไปได้ขนาดไหนคือต้องบอกว่าครูเก่งมากครูเก่งมากเพราะเด็กๆคนอื่นที่ไปเรียนก็จะมีความสวยเหมือนกันได้โจทย์ไปเป็นภาพเดียวกันได้โจทย์เหมือนกันทุกคนจะมีจินตนาการที่วาดออกมาที่อยู่ในคอนเซปต์เดียวกันแต่ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าจินตนาการของเด็กแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป
ค่ะ
ใช่คือเก่งมากเก่งมากต้องชมอาจารย์
ตอนที่เราเห็นภาพเราได้ถาม น้องโพไหมคะว่าเราคิดอะไรอยู่ถึงได้
เขาบอกฮะเขาบอกว่าเขาอยากวาดพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วเขาบอกเขาอยากวาดให้เป็นของขวัญพ่ออะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
พอวันที่ไปที่โรงเรียนวันนั้นผมก็ไปด้วยเลยเขาก็ถามว่าเอาภาพไหนก็เลือกจากแบบในคอมนี่แหละมันก็จะมีพวก artwork ที่ของศิลปินคนหลายๆคนที่ทำไว้ก็ทำเสร็จปุ๊บอ่ะโพเลือกอันนี้ก็พริ้นออกมาโพก็ต้องมานั่งวาด outline เองเพราะเขาตอนนี้เขาอยู่ใน step ที่ต้องหัดวาด outline แล้วไอ้เราก็ซาบซึ้งเนาะเพราะว่าพระพิฆเนศอ่ะแล้วลูกก็แบบตั้งใจแบบเอา outline ก่อนแบบว่า วาด ด้วยเส้นก่อนวาดเส้นแบบว่า outline ก่อนแล้วถึงค่อยลงสีอะไรอย่างเงี้ยสองรอบมั้งกว่าจะได้ในเรื่องของ outline อะไรเงี้ยต้องแบบโละทิ้งไปแล้วก็ขึ้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อ
รู้สึกแล้วก็ถึงค่อยเริ่มลงสีอะไรเงี้ย
ได้ของขวัญเป็น
วาดอยู่3 วันมั้ง3 วัน
3 วัน
ถือว่าเร็ว
3 วันก็ถือว่าเร็ว3-4 วันใช่ใช่
พี่แอนว่าไงบ้างคะแบบน้องแบบมันเป็นแบบมีความสามารถทางด้านนี้พี่แอนว่าไงบ้าง่เอ่ยแบบ
ใช
เขาก็ภูมิใจเขาก็ได้หน้าเพราะว่าเขาเป็นคน <laughs> ฉันเป็นคนเอาลูก
ไปเรียนไปเรียน
ไปเรียนอะไรอย่างงี้ โอ้เขาก็ภูมิใจคนเป็นแม่เนาะแบบว่าใช่เขาเป็นไม่เบื่อไม่เมากันแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ภูมิใจในทุกขณะของผลลัพธ์ของลูกเวลาที่ลูกพัฒนาในทางด้านอะไรก็ตามอะไรเงี้ย
ตั้งใจเอาไปใส่กรอบใส่อะไรเลยไหมครับสำหรับลูกนี้
ตอนนี้ยังแต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะเริ่มไปใส่กรอบเพราะว่าตอนนี้เขายังนอนกับเราอยู่นะแต่เนี้ยกำลังจะค่อยๆย้ายเข้าไปอยู่ในห้องตัวเองแล้วเดี๋ยวก็คงต้องเอาไปใส่กรอบเพราะมันจะมีรูปที่เขาวาดไว้ก็เป็นซีรีส์ของเขาหมดก็เดี๋ยวก็ต้องไปติดกำแพงให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีที่ advance กว่านี้เลยไหมครับพี่คิดที่มันยากกว่าพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้
ยากกว่าพระพิฆเนศ
ตอนนี้กำลังวาดรูปบ้านตัวเองอยู่
ป่ะ
จะ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นมุมหนึ่งของบ้านที่บ้านผมจะมีต้นไม้มีอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นมุมของภาพที่ถ่ายเอาไว้แล้วก็เขาอยากวาดก็เหมือนจะวาดให้เป็นแล้วก็เป็น
บ้านร้อยล้าน
canvas ที่ใหญ่ขึ้น
อืม
ก็เริ่มไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปวาดต่อก็ลุ้นอยู่ว่าจะออกมาเป็นไงวาดจากภาพถ่ายจริงของบ้านเราเอง
แต่ว่าจริงๆว่ารูปภาพมูลเห็นว่ามีการเอาไปประมูลอะไรด้วยใช่ไหมพี่รูปของน้องโพ
มุมหนึ่ง รูปก้านกล้วยครับเอาไปมูลเพื่อช่วยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเด็กที่ ขาดการมองเห็นครับครับ
ยอดเงินขึ้นไปสูงแค่ไหนครับกับรูปของลูกเรา
จำไม่ได้ต้องถามแม่เขาก็เป็นหมื่น up อยู่นะเป็นหมื่น up ไม่แน่ใจว่าได้ถึงแสนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมถือว่าขนาดแค่นี้ก็โอเคแล้วได้มีโอกาสช่วยเหลือเด็กที่เขาแบบว่าใช่เขาเรียกว่าอะไรขาดโอกาสครับก็ happy แล้วครับ
ทำถึงบ้านนะครับพี่พอพี่คิดเปิดบ้านแล้วคนตกใจว่ามันอลังการอะไรขนาดนี้นะครับพี่
อลังการ
<laughs> หลายปีหลายปี
ลูกจะวาดยากไหมครับพี่
in the making ครับผมฮะ
ลูกจะวาดยากไหมครับร้อยล้านเลย
มุมไม่รู้จะยากไหมแต่ว่าคือต้นไม้ของผมมันเยอะอะมันมีหลาย depth ของต้นไม้ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ต้องดูออกมาว่าเป็นไงใช่
อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม
ยังฮะยังเหลืออีกซีกหนึ่งที่จะปูหญ้าไว้เป็นที่ให้เขาปล่อยพลังแต่ว่า รอเงินก่อนฮะ <laughs> ไม่ตอนนี้ก็คือกำลังบ้านหลักเสร็จแล้วส่วนที่เป็นอาคารที่เป็น home office ก็เสร็จแล้วก็เริ่มเข้าอยู่กัน แล้วก็อยากมีอะไรแก้ไขก็อยากแก้ไขตรงนี้ให้มันเสร็จโซนนี้ก่อนแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมันไม่ได้มีอะไรก็แค่ปูหญ้า ก็เสร็จตรงนั้นก็ไม่ได้มี
มันบานปลายไหมครับพี่คิดกับการทำบ้านของเรา
อืมเกินหรอก
ผมเชื่อว่าไม่ได้บานมากนะเพราะผมเลิกนับไปนานแล้วอะแต่ว่าแบบก็ไม่ได้บานมากเพราะว่าหลาย
อืม
ๆ อย่างก็ใช้ของเดิมที่มีอยู่มา revamp ใหม่โชคดีที่เป็นคนชอบของที่มีแบบเขาเรียกแบบเป็น vintage look เป็น antique look หน่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยหลาย ๆ อย่างที่เรามีอยู่ที่เราเก็บเอาไว้มันก็สามารถนำกลับ มาใช้ได้ของของแม่เรา <laughs> จากบ้านเดิมจากบ้านแม่อะไรเงี้ยก็เอามาใช้ได้หลายอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็แทบจะไม่ได้ต้องซื้ออะไรใหม่เพิ่มเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าของที่มีอยู่มันค่อนข้าง จะพอดีเกินด้วยซ้ำ <laughs> ต้องไปเก็บไว้ที่จันทบุรีอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยโอเค แต่ว่าสิ่งที่ยากของบ้านมันก็อย่างถ้าเกิดได้ดูรายการกันก็คงเป็นเรื่องของ ของเนื้อไม้ทุกชิ้นที่พยายามจะเก็บไว้ให้มากที่สุดที่มันเป็นไม้เก่าที่มันอยู่อะไรเงี้ย
ในการตกแต่งยัง
ใช่คือแล้วมันได้ feeling คือผมชอบบ้านที่เหมือนบ้านสมัยก่อนที่แบบอยู่แล้วรู้สึกว่ามันเป็นบ้านอะมันไม่ใช่อยู่เป็นแกลเลอรี่แล้วบ้านนี้ถึงมันจะมีเนื้อที่พอสมควรแต่ว่าตัวบ้านมันจะเหมือนเขาเรียกถ้าเป็นบ้านฝรั่งเขาเรียกเหมือน barn house อะเหมือน farmhouse ที่แบบอาจจะเป็น up level คือแบบว่าเป็นระดับที่เป็น luxury farm house ประมาณนั้นเวลาเราเดินเราจะได้รู้สึกไม้พื้นไม้เหมือนอยู่เมืองนอกที่มันจะกรับกรับหน่อยๆอะไรเงี้ยจะแบบไม่แข็งอะไรเงี้ยบ้านจะมีความนุ่มนวลหน่อยก็ได้ตามใจที่เราชอบ
ในการตกแต่งยังมีแบบทะเลาะกับพี่แอนอยู่ไหมครับว่าชอบอันไหนอะไรยังไงเลย
ไม่ต้องเขี่ยสิครับ <laughs> ทะเลาะกันไปเสร็จหมดแล้วทะเลาะกันไปเสร็จหมดแล้วครับคือเขาอยากช่วยเขาอยากให้เรา safe แหละในบางอย่างแต่ผมมองว่า ในมุมผู้ชายอะนะผมว่ามันก็หรือมันก็ เฮ้ยถ้ามันจะเจ็บก็ให้มันเจ็บทีเดียวแต่เจ็บแต่จบอย่างเงี้ยมันก็สู้อะไรอย่างเงี้ยครับครับ
แต่มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ทะเลาะกันเรื่องทะเลาะกันอย่างค่ะเรื่องการกิน
ส่วนใหญ่เรื่องสวน
เรื่องการกินอะไรง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเรื่องกินไม่ค่อยทะเลาะกันอยู่แล้วแต่ตอนทำบ้านก็จะมีทะเลาะกันบ้างแต่เรื่องจัดสวนเรื่องอะไรเงี้ยเพราะผมเป็นคน คือ บางคนก็จะชอบแบบสวนแบบเซนๆเงี้ยแต่ผมจะชอบแบบ detail เล็กๆน้อยๆดอกไม้ดอกไม้อะไรแบบเนี้ย จะตรงนั้นซึ่งยิ่งชอบมันก็ยิ่งเป็นค่าใช้จ่าย <laughs> ในตอนนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะมีแบบทำไมต้องขนาดนี้แต่ว่าผมชอบบ้านสวนเหมือนในนิยายอะไรเงี้ยเราชอบ
อ่า แล้วหาจุดตรงกลางกันยังไงเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีปัญหากัน
เถียงหัวชนฝาอย่างเดียวแหละครับผมครับผม
<laughs> แสดงว่าเราก็สู้
<laughs> สู้สู้ครับผม
และสุดท้ายมันจบยังไงคะพี่กิ๊ก
จบสวยสิครับ
เรายอม
เรายอมหรือพี่แอนยอมคะ
แอนยอม
<laughs>
คือจริงๆคือร้อยหนึ่งตามข่าวจริงใช่ไหมครับพี่คริส
อะไรนะฮะ
มูลค่าในการสร้างบ้านเราคือร้อยหนึ่งตามข่าวจริง
คือผมว่าอย่าไปวัดที่ราคาดีกว่าคือเราก็ มันก็ประมาณนั้นด้วยสเกลของบ้านมันคนถ้าเกิดคนดูก็คงก็ต้องนึกออกว่ามันจะอยู่ประมาณไหนแต่ว่าเราไม่ชอบคุยเรื่องมูลค่าอะไรเงี้ยแต่ว่าบ้านอย่างที่บอกทำจริงมันก็ เดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็แก้นู่นแก้นี่เดี๋ยวก็เพิ่มตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นที่ happy สมบูรณ์ก็โอเคแต่ว่าถ้าเกิดบางทีอาจจะเป็นสักปีหนึ่ง2 ปี ขยับขยายเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ ก็คงจะเป็นการเปลี่ยนมุมบนๆอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยในกับของที่มีอยู่แล้วคงไม่ได้แบบว่าต้องซื้อใหม่อะไรมากมาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ย้ายเข้า100%หรือยัง
100%แล้วครับ 100%มาตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วครับช่วงปลายปีแล้ว
Audio Jungle.